สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ โอเคมาดูกันชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะจ๊ะ ในปักหลังแล้วนะคะ ของเดือนมีนาคม 2563 นะ ขอดูไพ่พลังงานของพวกคุณเลยไพ่เมนของพวกคุณนะคะ ในเรื่องของความรักอารมณ์และความรู้สึกนะคะ ราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ หนึ่งดาบ การกระทำลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเพื่อตัวเอง หรือการลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง เพื่อสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น นะคะ ลุกขึ้นมาเราลุกขึ้นมา มันเป็นการกระทำไพ่ Ace of Swords นะคะ เป็นการกระทำเลยการกระทำการลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง การตัดใจ ก็มีผลแต่แป้งไม่รู้สึกถึงขนาดนั้นนะตามไพ่ที่อ่านมานะคะเนี่ย ขอดูกันต่อว่าคุณจะเป็นยังไงกันบ้างคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกคุณเป็นยังไงกันอีกบ้างคะ King ถือเหรียญค่ะ King of Pentacles แล้วก็ Ace of Swords 8 ดาบ คุณมีความในใจอะไรบางอย่าง ที่ไม่ได้บอกให้ใครรู้ โอ้ย Four of Swords คุณพักมันเอาไว้อยู่อย่างนั้น เป็นความรู้สึกในใจที่เก็บเอาไว้อยู่อย่างนั้น ไม่ได้บอกใครนะคะ ไม่อยากบอกใคร คุณเสียใจมากกับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น เพราะเขาคนนั้นไม่ได้ลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อคุณเลยนะคะ มีคุณคนเดียวที่พยายามแบบ ปรารถนาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันแบบ อยากจะไปต่อ อยากจะไปให้ได้นะคะ Three of Pentacles นะคะ ความสัมพันธ์นี้มีโอกาสที่จะไม่ได้มีแค่2คนละนะคะ โอ้โห The High Priestess ยิ่งมาบอกรักสามเศร้าแน่ๆ การแอบซ่อน เก็บซ่อนความรู้สึก เป็นความสัมพันธ์ที่เก็บซ่อน The High Priestess นะคะ ราชินีพระจันทร์ของเรานี่เองThe Tower สถานการณ์นี้เข้ามาหาคุณโดยที่ไม่ได้มาแบบ กระทันหันแหละนะคะ คนคนนี้ที่เข้ามาในชีวิตคุณอ่ะ เข้ามาตอนแรกคุณไม่ได้คิดว่าจะแบบใช่ละ มันแน่นอน มันไม่ได้จะรู้สึกอะไรกับเขาเลย อาจจะเข้ามากันด้วยเรื่องของผลประโยชน์หรืออะไรก็ตามด้วยตอนแรกนะคะ รู้สึกดี รู้สึกชอบว่าคนนี้น่ารัก หรือว่าเข้ามาในเรื่องของการงานด้วย แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วคุณหลงรักกันจริงๆ นะคะ คุณเป็นยังไงกันอีกบ้างคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกจาก Queen of Wands ตอนนี้คุณอยู่ใน status ที่รอ The Wheel of Fortune Page of Pentacles อีกอันหนึ่ง7เหรียญค่ะ กับ Queen Cup ตอนนี้คุณอยู่ในสถานะ status ที่รอ ค่ะ รอให้สิ่งต่างๆมันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนไปเอง ตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ คุณรอให้มันเปลี่ยนไปเอง คุณรอให้มันเปลี่ยนไปเองนะคะ เจ็ดถ้วย ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะยังเป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นไปไม่ได้ ยังเป็นไปไม่จริง ยังเป็นอะไรที่เป็นรูปธรรมนามธรรมไม่ได้ ความสัมพันธ์นี้อย่างที่บอกมีโอกาสเป็นรักสามเศร้า มีโอกาสที่ยังเป็นตัวเลือกอยู่ มีโอกาสที่คุณกับเขาไม่ได้คบกันสองคน นะคะ อารมณ์ช่วงนี้อ่อนไหวมากๆ เขาอาจจะพูดอะไรคำพูดอะไรที่มันรุนแรงใส่คุณ โดยที่คุณอ่อนไหว อาจจะไม่ใช่รุนแรงด่าแรง แต่อาจจะเป็นคำพูดอะไรที่มันกระทบหูกระทบใจคุณแล้วทำให้คุณแบบรู้สึกแย่รู้สึกเฟล หรือคำตอบบางคำตอบที่คุณถามเข้าไปแล้วเขาตอบไม่ตรงคำถาม นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันอีกว่าคนคนนั้นเขาคิดยังไงกับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกค่ะ เขาคิดยังไงกับชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิก Justice เป็นท่านคุยกับชาวราศีตุลลัคนาตุล2เหรียญ9ถ้วย อีกใบหนึ่ง9ไม้เท้า7ไม้ Seven of Wands นะคะ ใจลึกๆคนนี้อยากให้ความสัมพันธ์นี้มันยุติธรรมกับทุกคนนะ Justice นะคะ เขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันยุติธรรมกับทุกคนกับทุกฝ่ายแหละ แต่ตัวเขาเองไม่มีความสามารถพอที่จะจัดการมันได้ นะคะ ทั้งๆที่ตัวเขาดูเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะ ตัดสินใจอะไรได้ทุกเรื่อง แต่พอมาในเรื่องของความสัมพันธ์นี่โอ้โหไม่ได้เลย ทำไม่ได้จริงๆนะคะ เขาทำได้แต่อาจจะแบบพูดโครงการ พูดสิ่งที่คุณไม่อยากรู้ให้ฟัง หรือพูดเพ้อฝันไปก่อน แต่ก็ทำไม่ได้อยู่ดีนะคะ Seven of Wands เขากำลังต่อสู้ความคิดของตัวเองไพ่ใบนี้ เจ็ดไม้เท้าเป็นการที่ต่อสู้กับความคิดของตัวเองทำอะไรเพื่อตัวเอง นะคะ หาจุดยืนของตัวเอง เขากำลังหาจุดยืนของตัวเองอยู่กำลังหาจุดยืนของความสัมพันธ์ในทิศทางที่เขาต้องการ นะคะ ให้มันอยู่ในทิศทางที่เขาต้องการ ตอนนี้ เพื่อที่จะมองไปถึงในอนาคตว่าเขาจะเอายังไงต่อได้ นี่คือความคิดของเขา เขาอยากมีคุณอยู่ในชีวิตก่อนนะคะ แต่ตอนนี้ถ้าเขาเงียบไปหายไปก็แสดงว่าเขาไปหาจุดยืน ของชีวิตของตัวเองอยู่ นะคะ ว่าจะต้องทำยังไงแล้วค่อยกลับมาแก้ปัญหาอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้มาดูกันต่อค่ะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงกันบ้างคะชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะจ๊ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง King ถือถ้วย King of Cups Queen of Cups โอเคโอเค The World ค่ะ Nine of Swords เห็นไหม Nine of Swords เป็นความสัมพันธ์ส่วนเกินจริงๆความสัมพันธ์นี้ไม่ได้มีคุณแค่2คนอยู่แล้ว นะคะ3ดาบมาบอกอีกมีโอกาสที่สถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นค่ะ มันจะมีภาวะ Six of Cups โอเค The Chariot บางท่านคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ The Hermit บางท่านคุยกับชาวราศีกันลัคนากันอีกใบหนึ่งจบพอแล้วจ้ะ9ดาบ ในปักนี้ความสัมพันธ์ที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ตัวเขาจะเริ่มเปลี่ยนเป็นอีกคนนึงเขาจะมา คุณคือคุณน่ะจะเริ่มทำใจได้เอางี้ดีกว่าคุณจะเริ่มทำใจได้เข้าใจกับสถานการณ์แล้วจะนิ่งไปแต่ตัวเขาจะกลับเป็นอะไรที่แบบน้อยใจคุณ เห็นไหมคุณเป็นอย่างนี้เขาเริ่มมาทำตัวให้เหมือนคุณนี่คือไพ่คู่ค่ะ King ถือ ถ้วยและ Queen ถือถ้วย เขาเริ่มกลับมาทำเหมือนตัวคุณตอนแรกคุณอาจจะงอแงหรือว่าคุณอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเขาพอคุณนิ่งไปบ้างรอบนี้เขากลับจะมางอแงใส่คุณนะคะอือฮึ The World บางท่านคุยชาวต่างชาติ อือฮึความสัมพันธ์นี้ยังไปกันต่อกี่คนก็แล้วแต่ยังไปกันเรื่อยๆเลยค่ะ คุณมีโอกาสที่จะมีปากเสียงกันทะเลาะกัน นะคะ ความสัมพันธ์ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าเขาหายไปแล้วหมอเดี๋ยวเขาจะกลับมา Six of Cups เดี๋ยวเขาจะกลับมายังไม่ไปไหนนะจ๊ะอือฮึ The Chariot คนคนนี้เอาแต่ใจค่ะเดี๋ยวจะมีปากเสียงมีทะเลาะกันนะคะความสัมพันธ์นี้มันคล้ายๆว่าความคิดคุณกับความคิดเขาอะเขาจะเอาแต่ใจแต่ตัวคุณอาจจะแบบ ให้เขาอยู่ในชีวิต ส่วนเราก็ปลงละเราสามารถอยู่อย่างโดดเดี่ยวเหมือนฤาษีเหมือน The Hermit ได้นะคะเหมือนโครนัสได้นะ แล้วก็ Three of Wands 3ไม้เท้า พวกคุณยังไงก็ยังจะวนกลับมาคุยกันอีกกลับมาคบกลับมาคุยกันอีกเพราะบางคนมีปัญหากับเรื่องของธุรกิจด้วยที่จะต้องสะสางร่วมกันนะคะในบางคนบางกรณีบางคนมีเรื่องที่เกี่ยวพันจะต้องมาประชุมกันหรือต้องมาเจอกันมันก็เลยทำให้คุณยังไม่จบ กันง่ายๆแต่ความสัมพันธ์นี้ก็เป็นแบบ9ดาบก็คือ มันยังทุกข์มันยังมีอะไรอยู่ในใจมันยังมีอคติต่อกันมันยังไม่ถูกเคลียร์ให้ลงตัวแต่เพียงแค่ว่าในปักนี้จากที่คุณงอแงตัวเขาเองจะเป็นคนงอแงรอยงอแงโดยไร้เหตุและผล ด้วยสาเหตุที่ว่าเพราะคุณเองนิ่งไป นะคะ พ่อแง่แม่งอนนะ โอเคทีนี้มาดูกันต่อดีกว่าจ้ะกับ คำแนะนำนะคะไม่ใช่คำแนะนำสิการงานการเงินสิหมอเริ่มมึนแล้วการงานการเงินค่ะการงาน1ใบ การเงิน1ใบ The Lover การงานของคุณ นะคะบอกได้คำเดียวเลยว่า มีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือนะคะ The Lover จะไปติดต่อคุยพูดคุยผู้ใหญ่อะไรยังไงเขาช่วยเหลืออย่างดีน้องนักศึกษาที่เรียนอยู่เช่นเดียวกันนะคะจะไปวิ่งเต้นหาครูบาอาจารย์หรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ปริญญาโทปริญญาเอกหรืออะไรเขาจะช่วยเหลืออย่างดีนะคะทำเลยตอนนี้ ส่วนเรื่องงานระวังค่าใช้จ่ายมากๆเพราะช่วงนี้รายรับยังไม่ได้มามากนะคะต้องระวังไพ่5ถ้วยเนี่ย มีโอกาสที่จะไปซื้อของแล้วเป็นหนี้อีก หลุดโฟกัสอะ ระวังด้วยระวังตัวเองจะหลุดโฟกัสเก็บเงินค่ะช่วงนี้นะ ทีนี้มาดูกันต่อที่คำแนะนำของ คนโสด ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก แป้งเห็นไพ่ Wheel of Fortune อะ คอยนิดนึง ไพ่ Wheel of Fortune เนี่ย เป็นอะไรที่มันเป็น ดวงของคุณอะกำลังจะเริ่มเหนือกว่าเขานิดนึงอะนะคะ เดี๋ยวเราดูกันปักหน้าว่าจะเป็นยังไง เหมือนคุณจะเริ่มเป็นแบบมีแต้มต่อเดี๋ยวปักหน้ามาดูว่าเป็นยังไงนะคะอันนี้ก็ดวงทั่วไปนะจ๊ะดวงทั่วไปดวงทั่วไปนะ อ่ะคนโสดค่ะ The Fairness ค่ะ This situation will be จะคบใครจะคุยกับใครยังคุยได้ปลอดภัยอยู่ยังไม่มีพิษมีภัยอะไรใดๆ Ace of Wands โอ้โหจะมีคนเข้ามาจีบคุณนะจ๊ะคนโสด แต่ให้จีบนะแค่มาจีบแค่ทำให้รู้สึกดีแค่นั้นเองนะคะคุยได้ ถ้าถามว่าตอนนี้มีใครได้ยังหมอมีได้แล้วคุยได้ แต่แล้วแต่คุณตัดสินใจไม่เกี่ยวกับหมอถามหมอตลอดไม่ได้นะคะอย่านี่เป็นดวงทั่วไปนะคะดวงทั่วไปนะจ๊ะ ขอดูคำแนะนำของคนคุยไม่ชัดเจนค่ะ โอ้โห Bright Future จริงๆด้วยอ่ะเนี่ยเห็นป่ะหมอเพิ่งพูดเรื่อง Wheel of Fortune ไปเองอ่ะ สถานะของคุณไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่กี่คนน่ะซ้อน3ซ้อน2ซ้อน4ทั้งวินมอไซค์ <laughs> ระวังตำรวจจับนะ แต่หมอไม่ได้สนับสนุนความสัมพันธ์อะไรที่มันผิดนะคะบอกเลย Bright Future มันคือเหมือนคุณจะเริ่มเป็นแต้มต่อมันจะมีผลต่อการตัดสินใจของคุณก็คือว่าคุณจะตัดสินใจอยู่หรือไปมันมีผล episode หน้านี่แหละปักหน้านี่แหละเราจะได้รู้กันแต่ปักนี้จะเป็นอย่างที่บอกอย่างนี้ไปก่อน นะคะ อยู่ที่คุณเลย 7 ดาบเห็นไหมเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่โอเคไม่ถูกต้อง คุณอาจจะมีการที่ลุกขึ้นมา หรือตอนนี้ไพ่บอกว่าให้คุณทำ รักตัวเองตั้งแต่ปักนี้ไปเลย แล้วเดี๋ยวปักหน้าค่อยมาตัดสินใจอีกทีว่าคุณจะไปยังไงต่อ นะคะ คุณจะมีสติหรือมีอะไรขึ้นมาหมอไม่ได้ว่าแต่หมายถึงแบบ คุณจะเริ่มรู้เริ่มโอเค คนนี้ยังไงแบบไหนใช่หรือเปล่า หรืออีกในนึงนะ มันรวมถึงคนโสดด้วยนะ คนคุยมันมีสถานะเส้นบางๆ ก็คือ ตัวคุณเองจะมีคนใหม่เข้ามา และทำให้คุณได้เห็น เขาเรียกว่าได้มีเกิดการเปรียบเทียบกับคนที่คุณคุยอยู่มันไม่ชัดเจนคนนี้ นะคะ ประมาณนี้เลย ทีนี้มาดูกันต่อที่ คนมีคู่ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะจ๊ะ อดทน The Moon นะคะ The Moon โห The Tower The Devil ด้วย มันเป็นกรรมที่ช่วงนี้ต้องทุกข์ ต้องทน แต่ในขณะเดียวกัน The Moon The Sun บอกอะไรอะ The Emperor โอเค คุณต้องยอมให้เขาเป็นต่อคุณไปก่อน นะคะครอบ แฟนคุณหรือว่าคนที่คุณแฟนคุณอะคนที่มีครอบครัวแล้วหรืออะไรเงี้ย คุณต้องยอมให้เขาเป็นต่อไปก่อนกับความสัมพันธ์นี้ตรงจุดนี้ นะคะ คุณต้องอยู่เงียบๆอยู่นิ่งๆไปก่อน นะคะ ห้าไม้เท้า Five of Wands หยุดความขัดแย้งเห็นไหมต้องยอมเพื่อให้แบบหยุดความขัดแย้งกลับมาประนีประนอมกันนะคะไพ่ห้าไม้เท้านะคะFive of Wands ถึงแม้ว่าคุณจะมีอะไรในใจที่ไม่พอใจต้องหยุดความขัดแย้งไว้ก่อนนะคะ อย่าเพิ่งสงสัยหรืออะไรนิ่งๆเอาไว้ก่อนนะ อดทนน่ะอดทนเลย นะคะ มันยังไม่ใช่จังหวะเวลาของเราที่จะ take action หรือจะพูดอะไรออกไป เพราะตอนนี้อาจจะมีความไม่เข้าใจกันอยู่บ้างในหลายหลายหลายเรื่องนะจ๊ะ โอเคนะ ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดอยู่ใน description box ด้านล่างนะคะ ถ้าแอดไลน์มาไม่เจอนะจ๊ะ โอเคค่ะ เม้นด้วยคำสุภาพ สุภาพ เน้นว่าสุภาพนะจ๊ะที่รักนะคะ เม้นระบายได้ แต่ขอเป็นคำสุภาพนะคะ ไม่ด่าไม่แช่งกัน เยาวชนดูช่องเราอย่าลืมนะจ๊ะ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ